เรามาเรียนรู้ IATF 16949 เวอร์ชัน2016 กันเถอะค่ะ วันนี้นะคะเราเดินทางมาถึงข้อ 4.2 ค่ะ เรื่องของการเล่าเรื่องความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ ข้อนี้ก็ยังอยู่ในส่วนของข้อ 4 นะคะ ข้อกำหนดที่ว่าด้วยเรื่องของบริบทองค์กรค่ะ ข้อนี้ให้เราทำอะไรล่ะคะ ข้อนี้ให้เราไปตามหากลุ่มคนค่ะ ที่เราเรียกว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ หรือว่า stakeholder หรือว่า interested party นะคะ กลุ่มคนนี้ก็จะหนีไม่พ้นพนักงาน ผู้บริหาร ผู้ถือหุ้นบริษัทแม่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปตามหา 2 อย่างนะคะสำหรับเขาอย่างแรกก็คือความต้องการค่ะ อย่างที่ 2 ก็คือความคาดหวังค่ะ ไปตามหา 2 เรื่องนี้มานะคะ ก็คืออาจจะใช้วิธีการพูดคุย สอบถามทำแบบสอบถามทำเข้าไปประชุมสัมภาษณ์กับเขาก็ได้นะคะ ทีนี้มันต่างกันอย่างไรใช่ไหมความต้องการกับความคาดหวังนะคะ ความต้องการคือต้องได้ serious มากๆ ถ้าไม่ได้จะเป็นเรื่องนะคะ ถ้าไม่ได้เนี่ยอาจจะมีการแบบเลิกซื้อขายหรือว่าถ้าไม่ได้เนี่ยก็คืออาจจะแบบมีการฟ้องร้องอะไรกันไป ส่วนความคาดหวังคืออยากได้นะคะ ไม่ได้เสียใจนิดๆค่ะ ตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเราพนักงานเนาะเอาเป็นลูกค้าแล้วกัน ลูกค้านะคะ ลูกค้ามีความต้องการให้เราเนี่ยผลิตงานดีมีคุณภาพนะคะ แล้วก็ตอบสนองต่อปัญหาอย่างรวดเร็วนะคะ ดังนั้นถ้าไม่ได้เป็นเรื่อง ถ้าไม่ได้เขาเลิกซื้อขาย ถ้าไม่ได้เขาก็จะไม่เป็นลูกค้าของเราเลยนะคะ ส่วนความคาดหวังอาจจะเป็นเรื่องของการออกแบบนะคะ การพัฒนาโปรเจกต์ที่ดีขึ้น การให้ทางเลือกกับลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ถ้าไม่ได้ก็หงุดหงิดนิดๆนะคะ แต่ว่าก็ยังซื้อขายกันอยู่ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ไปตามหาให้ครบทุก stakeholder ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ข้อกำหนด IATF 16949 เนอะมันก็จะคล้ายกับ ISO 9001 แล้วมันก็มีความอ้างอิง ISO 9001 นะคะ ตัว IATF เองไม่ได้โดนในเรื่องของการเพิ่มเติมในประเด็นเรื่องของ climate change หรือว่าสภาวะโลกร้อนเข้าไปนะคะ แต่ว่าดิบก็แนะนำนะคะให้เราเอาเรื่องของ climate change หรือว่าสภาวะโลกร้อนเนี่ยเข้าไปในประเด็นการพิจารณาในหาความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียด้วยนะคะ มันก็จะครบถ้วนมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่คือข้อ 4.2 นะคะใน IATF 16949 ค่ะ ก็ฝากเอาไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ